อ่าวันนี้นะคะเราก็จะมาทบทวนการคูณและการหารจำนวนเต็ม ซึ่งก็มีหลักการอยู่ว่านะคะ ถ้าบวกคูณบวกก็จะได้บวก ลบคูณลบก็จะได้บวก นี่สังเกตว่าขั้วเหมือนกันนะคะ คูณกันออกมาเนี่ยก็จะมีผลลัพธ์เป็นบวกนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าขั้วต่างกันนะคะ ผลลัพธ์จะออกมาเป็นลบ เช่น ลบคูณบวกนะคะ ก็ได้ลบ บวกคูณลบก็ได้ลบ นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าขั้วนั้นจะเหมือนกันหรือว่าต่างกันนั่นเอง อ่ะข้อที่หนึ่งนะคะ ยี่สิบห้าคูณสี่ ก็เป็นจำนวนบวกคูณกัน ผลลัพธ์ก็ต้องเป็นบวกนะคะอ่ะนักเรียนก็เอาสี่ไปคูณห้าก่อน สี่ ห้า ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสองนะคะ สี่คูณสองเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบ คำตอบก็คือหนึ่งร้อยนั่นเอง ข้อที่สองนะคะ ลบห้าคูณลบแปด อันนี้คือเป็นจำนวนลบทั้งคู่ ลบคูณลบได้บวก นักเรียนก็ห้าคูณแปดเลย ห้า แปดเท่าไหร่ ห้า แปด สี่สิบ ได้คำตอบเรียบร้อยค่ะ ข้อที่สาม ลบสิบสามคูณเจ็ดนะคะ อันหนึ่งเป็นลบ อันหนึ่งเป็นบวก คูณกันผลลัพธ์ออกมาเนี่ยจะต้องติดลบ นักเรียนก็สิบสามคูณเจ็ดนะคะ เอาเจ็ดคูณสามก่อน เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดสอง เจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ด บวกอีกสองใช่ไหมคะ เจ็ดก็เป็นแปดเป็นเก้า คำตอบก็คือลบเก้าสิบเอ็ดนั่นเอง ต่อไปเป็นข้อที่สี่นะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าตัวหนึ่งเป็นบวก ตัวหนึ่งเป็นลบขั้วต่างกัน ผลลัพธ์จะต้องออกมาติดลบนะคะ ต่อไปแล้วก็ท่องแม่หก หกคูณหนึ่งเป็นหก แล้วก็หก สอง สิบสอง คำตอบก็คือลบหนึ่งร้อยยี่สิบหกนั่นเอง ข้อที่ห้าค่ะ ก็จะมีในส่วนที่เป็นวงเล็บนะคะ หาผลลัพธ์ก่อน ซึ่งผลลัพธ์ตรงนี้ออกมาเนี่ยจะต้องติดลบ สี่ ห้า ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสองนะคะ สี่ หนึ่งเป็นสี่ เป็นห้า เป็นหก อ่า ลบหกสิบ แล้วก็คูณกับลบสามนะคะ ลบคูณลบได้บวก สาม ศูนย์ได้ศูนย์ สาม หก สิบแปด คำตอบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ ข้อที่หก เป็นเรื่องของการหารนะคะ จำนวนบวกหารด้วยจำนวนลบผลลัพธ์ออกมาติดลบนะคะ ห้าคูณอะไรได้หกสิบ ห้า สิบสอง เป็นหกสิบ คำตอบก็คือลบสิบสองนั่นเอง ข้อที่เจ็ดนะคะ ลบหารลบผลลัพธ์ออกมาก็จะเป็นบวก หก สอง สิบสอง หก ศูนย์ ได้ศูนย์ คำตอบก็คือ ยี่สิบ นั่นเอง ข้อที่แปด ในส่วนของวงเล็บ ผลลัพธ์ออกมาจะต้องติดลบนะคะ ติดลบไว้ก่อน อ่ะ ทีนี้ทดเลขหน่อยซิเผื่อบางคนนะคะ คิดเลขไม่ทัน แปด สอง สิบหก แปด หนึ่ง เป็นแปดค่ะ ได้ ยี่สิบเอ็ด จากนั้นก็หารด้วยลบสามนะคะ ลบหารลบขั้วเหมือนกันผลลัพธ์ก็ต้องเป็นบวกนะ ยี่สิบเอ็ด หารสาม ได้เท่าไหร่ ได้เจ็ดนะคะ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปในข้อที่เก้า อ่ะ ก็จะมีเป็นกลุ่มในวงเล็บนี้นะคะ มีอยู่ทั้งในเรื่องของการคูณเสร็จแล้วก็ถูกหารนะคะ ในส่วนของตรงนี้เราสามารถตัดทอนตัวเลขได้ เลขสี่นะคะครูจะเอาไปหารห้าสิบสองก่อน สี่ หนึ่ง สี่นะคะ สี่ สาม สิบสองนะคะ เอาละผลลัพธ์ออกมาในวงเล็บนี้นะคะ สิบสามเนี่ยคูณลบสอง สิบสาม สองเป็นยี่สิบหกนะคะ ติดลบยี่สิบหก แล้วก็หารด้วยสิบสาม อ่า อันนึงลบ อันนึงบวกหารกันผลลัพธ์ออกมาติดลบนะคะ แล้วก็สิบสาม สองเป็นยี่สิบหก ได้คำตอบเป็นลบสองนั่นเอง ต่อไปในข้อที่สิบนะคะ ในกลุ่มของตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน มีทั้งส่วนของการคูณแล้วก็ตัวหารคือลบหกนะคะ อ่า เราก็จะมองเอาลบหกเนี่ยไปหารลบสิบสองก่อนนะคะ ลบหารลบออกมาเป็นบวก หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสองนะคะ สอง ห้า เป็นสิบ สิบคูณลบห้านะคะ ผลลัพธ์ออกมาติดลบห้าสิบ โอเคนะคะ นี่คือการทบทวนในเรื่องของการคูณและการหารจำนวนเต็ม หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ